Baila conmigo sobre este ritmo. Si te gusta mucho, canta. Vengan a la playa para hacer la fiesta sobre la música.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการ Monster Feel กับผมบูมอัธวุฒิครับ
Monster Feel ค่ะ และอ้อมวรารัตน์ค่ะ
และวันนี้บูมกับอ้อมก็มาอยู่กันที่
งาน Auto Salon นั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ Auto Salon ก็ต้องพูดถึงอะไรที่แบบสวยๆ งามๆ เป็นแบบสไตล์ Auto Salon อะไรอย่างเงี้ยซาลอนซาลอน
ขนาดนั้นเลยใช่ไหม อ้อมรู้หรือเปล่าจริงๆแล้ว Auto Salon เนี่ยเขามีที่มาจากอะไร
อะไร
อ่าลองคิดดู
ซาลอนไงก็ต้องแบบร้านทำผมสวยๆ เก๋ๆ
<laughs> ว่าแล้วตอนแรกพี่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่จริงๆแล้ว
อ่า
ตีความหมายด้วยตัวเองเลยว่าซาลอนก็คือการเสริมความงามอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น Auto Salon เนี่ยน่าจะเป็นการเสริมความงามให้กับรถ
เออ
เอ
จ้ารวมถึงในงานนี้นะ
อ
ไม่ใช่แค่รถอย่างเดียวผู้หญิงเนี่ย
ครับผม
โอ้โห มีการเสริมความงามมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เราอย่าใช้คำว่าเสริมความงามเลย มันเรียกว่าการ
เขาเรียกว่างามมาอยู่แล้ว
อย่างนั้นเลยใช่ไหมเขาเรียกว่าเป็นการรวมของแต่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
อืม จ้ะ
หรือว่าเกิดขึ้นในเมืองทองนี่เองเนี่ยนะต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
อืม แต่
นอกจากของแต่งแล้ว
เออ ยังไม่หมด
มียางมีรถแต่งนี่ไงอยู่ด้านหลังเราเต็มไปหมดเลย
รถแต่งจ้ะแล้วมีอะไรอีก
มีสาวๆต้องบอกว่าเป็นพริตตี้ที่ไม่ใช่แค่พริตตี้ที่อยู่ในเมืองไทยเท่านั้นนะฮะมีพริตตี้
อ่ะ
import มาจากที่ไหนบ้าง
พม่า ไม่ใช่ไม่ใช่
พพม่าถ้ามานี่โอ๊ตเจโอ๊ตเจเลยนะ
อะไรอะแปลว่าอะไร
โอ๊ต โอ๊ยเจ็บ
<laughs> มีทั้งเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
<laughs> เยอะแยะมากมาย
รวมถึงในงานนี้ยังมี Sexy Car Wash อีกแล้ว
ครับ ใช่ไหมเอ้ยอยากจะบอกว่าอ้อมรู้หรือเปล่าว่าที่อ้อมพูดมาเนี่ยนะ
อืม
ที่ Auto Salon เองเนี่ยนะเขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยจริงๆฮะ
ยังไม่เห็นภาพใช่ไหม คุณผู้ชมก็ยังไม่เห็นภาพ
ยัง
อยากจะเห็นภาพนี้แล้วไปชมภาพไฮไลท์กันเลยดีกว่าค่ะ
Know you wanna get behind the wheel, but only one rider. I just feel got me swimming like a diver. Can't let go, I got fans in Okinawa. My heart to Japan, quake losers and survivors. Norway, no, you didn't get my flowers. No way to said better, but the killer was a coward. Face just showered, the minute in the hour. Heard about the news, whole day went sour. Bitter moments got me feeling like a lemon head. Put you in the box just as poison as a cigarette. They go my regards, but regardless, I get arrested. Ain't worried about the killers, just a young and Restless, get mad cause a quarter million on my necklace. Do you I never
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไฮไลท์ของเราประจำวันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียว
ค่ะ
เพราะนี่คืองาน Bangkok International Auto Salon
โอ้โห มีโพยลุยลุยลุย
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมอ้อมอยากจะเปิดให้ดูมากๆเลยเพราะว่าสาวๆในนี้เต็มไปหมดเลย
แล้วไม่สนใจน้องแล้วเหรอ
อะไรนะ
สนใจแต่สาว
คืออย่างที่บอกว่าในงาน Auto Salon เนี่ยนะเขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ละวันเขาก็แบ่งกันไปว่ามีใครมาบ้าง มีสาวๆมากันเยอะแยะแล้วกิจกรรมเนี่ยก็โหกิจกรรมเยอะมากๆเลย วันนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันเลยนะฮะ
ๆใช่ พี่บูม พี่บูมอย่าเพิ่งลืมเขามีประกวดมิส
ครับ
Auto Salon ด้วยนะลืมไปแล้วใช่ไหม
นั่นแหละประเด็นเลยนั่นแหละประเด็นเลยยังอ่านไม่ครบไงเออเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ได้เห็นกันแบบเต็มๆอย่างแน่นอนจะมีอะไรบ้างตามบุมกับอ้อมเข้ามาเลยฮะ
อ้าว และพี่บูมจ๋าตอนนี้นะจ๊ะเราก็อยู่กันที่โซนโชว์รถ
จ้า ใช่ต้องบอกว่า
แต่งต่างๆ
ตรงนี้เป็นโซนโชว์รถแต่งที่อ้อมบอกเนี่ยนะฮะแต่ว่าเป็นของเมืองไทยหรือของประเทศไทยเท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ พวกรถแต่งตามนิตยสารสวยๆงามๆหรือแต่ง drift แต่งโชว์แต่งเทพแต่งฝัดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในโซนนี้กันหมดเลย
ถูกต้องอย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นแค่โซนของเมืองไทยเท่านั้นเพราะว่า
ค่ะ
ในงาน Auto Salon เนี่ยนะฮะก็จะมีการแต่งของญี่ปุ่นที่เขามาโชว์กันด้วยเออ
ญี่ปุ่นด้วยมีมากกว่าห้าสิบคันด้วยนะอืม
ใช่แล้วนะฮะจะเจ๋งขนาดไหนเราจะพาไปดูอย่างแน่นอนนะแต่ว่าตอนนี้ขอดูการแต่งรถของคนไทยกันก่อนใครที่อยากจะแต่งรถแต่ไม่รู้จะแต่งยังไงดี
ค่ะ เอาเป็นแบบใช่ไหม
ใช่เอาเป็นแบบได้เลยนะครับตามมาดูดีกว่าครับ
อ่า อ่ะแล้วพี่บูมจะแต่งงานเมื่อไหร่
ยังหาไม่ได้รออ้อมหาให้ไม่ได้สักที
หาในงานนี้เนาะ
หาไม่ได้หาให้นะจริงนะ
เดี๋ยวน้องหาให้ในงานนี้เนาะ
Come with me, come with me, I'm your angel. Every day, every night, in my shining heart. Come with me, come with me, I'm your angel. Baby love, without you, I'm a falling star. Falling star, I'm a falling star. Shining heart, I'm a falling star. Shining heart. I'm in love with you, I wanna stay. You and me together.
คุณผู้ชมค่ะนี่สิคะตอนนี้มาดู ด้านหลังของเราค่ะ พี่ชายตัวดีของอ้อมนะคะกำลังดูสาวๆโชว์เต้นอย่างใจจดใจจ่อเดินตามเข้ามาทำงานทำงานทำงานโน่นโน่นโน่นทำงานทำงาน
กำลังดูอยู่เลยอะไร
Baby.
และเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เพิ่งจบกันไปก็เป็นกิจกรรมหรือว่าเป็นโชว์ดีๆ ที่เกิดขึ้นภายในงาน Bangkok International Auto Salon สองพันสิบสาม นั่นเอง ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าใครที่ไม่ได้มางานนี้พูดได้คำเดียวครับพลาด
ไม่ใช่แค่คนที่ไม่ได้มาอย่างเดียวนะ
อ่าฮะ
พี่บูมนี่แบบยืนดูโชว์อยู่ยังหายใจหายคอแทบไม่ทันเลย
นั่นขนาดโชว์เดียวเท่านั้นนะจริงๆแล้วเขามีโชว์เยอะมากๆเลยทีเดียว
ใช่ยังมีโชว์แบบ
<laughs> โชว์นะโชว์ยังไงนะ
ถอดไม่ใช่ sexy car wash ไง
เออถอด
เออถอด
เลยจริงเหรอเดี๋ยวเราได้เห็นกันอย่างแน่นอนใช่ไหม
ใช่แล้วก็ ถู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 
<laughs> เดี๋ยวเราได้ดูกันอย่างแน่นอนอย่างที่บอกครับ นอกจากรถสวยๆจะเยอะแล้วรถของแต่งจะเยอะแล้วเนี่ยนะฮะยังมีโชว์สวยๆโชว์เจ๋งๆเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แต่ถ้าใครที่พลาดไปแล้วไม่เป็นไรครับติดตามรายการ Monster Feel รับรองว่าเหมือนกับมาเห็นด้วยตาตัวเองเลย
อ่ะพี่บูมจ๋าพี่บูมก็ดูสาวโชว์เยอะแล้วนะอ้อมก็อยากจะดูหนุ่มๆขับรถมั่งแล้วได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยมี
ครับ
หนุ่มๆเขาเอารถญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่นเลยนะมาโชว์ที่นี่
เป็นรถแต่งจากญี่ปุ่นมาโชว์ที่นี่ใช่ละ
ห้าสิบกว่าคันอ้อม
ห้าสิบ
อ้อมก็อยากจะ เห็นหนุ่มๆญี่ปุ่นบ้างอะ
คือต้องบอกนิดนึงว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้ดูโชว์กันไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ภายในงานเขายังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอยากจะรู้เหลือเกินว่าตอนนี้เนี่ยในงานเขาจะมีอะไรบ้างแล้วแต่ละบูธเนี่ยเขาจะมีอะไรมาเจมาโชว์กันบ้าง
อืม
จะเจ๋งแค่ไหนแล้วว่าสาวแต่ละบูธจะสวยแค่ไหน
จ้ะ หนุ่มญี่ปุ่นจะหล่อขนาดไหน
จริงป่ะ
ไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูไปดูเดี๋ยว
คุณผู้ชมค่ะเรามาดูสิคะว่ามีพวกโรคจิตอยู่คนหนึ่ง นั่งทำอะไรอยู่คะเนี่ยคุณขาทำอะไรคะคิดคิดทำไมคะ